เจ็บเอ้ยใครรอ
บีเอบาลา
บ้า โอนี้รอทำปากเหมือนพ่อจ๋าสิ ไหนไมค์เราอยู่นี่ โอเค
แล้ว
เอาไมค์สูงๆดีกว่า พี่ไอ้ หยิบอันนี้ให้พ่อจ๋าหน่อย เรื่อยๆแป๊บหนึ่ง
ล้อแม่ไหน
นี่ เออนั่นแหละไอตัวนี่ ไม่ใช่เออ หนังสือเล่มนี้มันสูงไปหน่อย เอ้ยได้แล้วอ๋อไม่บังไม้แล้วพร้อมหรือยัง
ไปแล้ว
ใครทำหน้าปกขาดเนี่ย ใครทำหน้าปกขาด โอ้นี่นั่นเอง เรื่องเมลโรสกับเคน้อยตามหารอยยิ้ม เอมม่า ซิเซนเตอร์คาร์กอ๋อน้านกฮูกเป็นคนแปลนะ สำนักพิมพ์ Power Print โอเค เมลโรสตามหาเคน้อยโอ้โห ในวันอาทิตย์ที่แสนสดใสมีอะไรบางอย่างดูแปลกไป เป็นอะไรไปเหรอแมวโรส เคน้อยตัวเขียวถามนี่เคน้อยตัวเขียว
เอ๊ะ
เมลโรสนั่งยืนเหม่ออยู่เลย เมลโรสบอกว่า ฉันทำรอยยิ้มหายไป ดูสิเศร้าเลยตาหงอยๆเลยเหมือนโอเนตอนนี้หรือเปล่า
อะไรตัวนี้
โอเน ทำยิ้มหายไปหรือเปล่า
ไม่ได้
งั้นเราไปตามหารอยยิ้มกันเถอะเคน้อยชวน เมลโรสและเคน้อยขับรถออกไปนอกเมือง แล้วเราจะเจอรอยยิ้มได้ยังไงเมลโรสถามเคน้อยเลย
แม่ ไม่รู้ไม่มี
นี่ไงเมลโรสอ่ะเมลโรสเป็นหมาลูกเคน้อยเป็นเพื่อนของเมลโรสนะ
มัมบ้ามีตา
นี่ตามันเศร้าๆอยู่นี่ตามหารอยยิ้มหายิ้มก็ไม่เจอ ไป
เปิดประตูไว้
เอ้ยอันนี้มันเป็นรถเปิดประทุน ไม่ต้องคุมหรอก พัดลมเย็นปัน
มาไป
พี่ปันเสียงดังจริงพี่เอวาก็เสียงดัง ต่อไป ไหนถึงไหนแล้ว เคน้อยพูดแรกสุดนะถ้าเราจะตามหารอยยิ้มนะเราต้องวิ่งวิ่งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่
วิ่งไปเลย วิ่งยังไงล่ะวิ่งอย่างนี้ไงวูด วิ่งไปเลย ที่สนามหญ้ากว้างๆไง แล้วเราต้องทำยังไงต่อล่ะ เราก็ต้องกระโดดข้ามลำธารนี่ไงโดยไม่ต้องแตะโดนน้ำสักนิดเลยนะกระโดดไปเลยชึบชึบชึบอย่างนี้ไง เคน้อยบอก
อบอบอบเอ๊ะ
มีกบด้วยนะ
ตัวเล็ก
มี ใช่มีตัวอะไรด้วยเลยลูก
บิดเสื้อ
ผีเสื้อ
บิดเสื้อตัวใหญ่อยู่นี่บิดเสื้อตัวเล็กอยู่นี่
ใช
อันนี้ต่อนี่อันนี้ต่อพี่อันนี้
่ มีน้องมันแล้วก็มีพี่มันใช่ไหม
อันนี้ต่อพี่ว่า
ใช่ อันนี้ตัวอะไรรู้จักหรือเปล่าลูก
ตัว ต่อ ตัวต่อ ตัวต่อพี่ตัวต่อพี่ปัน
ตัวแมงปอแมงปอแมงปอ
ตัวต่อพี่ปัน
เราก็ ใช่ตัวของพี่ปันก็ได้เราก็กระโดดข้ามลำธารโดยไม่ให้ต้องแตะน้ำสักนิดอย่างนี้ไงเคน้อยบอก แล้วเราต้องทำยังไงอีกล่ะตามหารอยยิ้มเนี่ย เราก็ต้องไล่จับกระรอกบนต้นไม้อย่างนี้ไง โอ้โหกระโดดจับกระรอกเลยกระรอกตัวสีส้มๆแดงๆเนี่ย
มา มันย่ามอน มันมอน
น่าสนุกนะวิ่งจับกระรอกอ่ะ แล้วต่อไปเราก็ต้องไปทักทายแม่วัวทุกตัวอย่างนี้ไงเอาหญ้าให้วัวกินดีไหม ใช่โอเนเคยเอาหญ้าให้วัวกินไหมลูก
เลย
เอาหญ้าให้วัวกินอย่างนี้ไง ต่อไปเราก็ต้องหาดอกไม้สีเหลืองให้เจอ แล้วก็สูดดมมัน เดี๋ยวดิ มันจะหอมไหมอย่างนี้ไง ยิ้มหรือยัง
ได้แล้ว
ยังเมลโรสยังไม่ยิ้มเลยเนี่ยลูก แล้วก็ตะครุบใบไม้ที่กำลังร่วง อัพอย่างนี้ไงโดดตะครุบใบไม้ชึบเลย ถ้าตะครุบใบไม้ได้นะเราก็มาเอามาแปะจมูกจึ๊บอย่างนี้ไง
มาหยิบต่อ
เอ้ยมันคาบแล้วเนี่ยไม่ได้แปะจมูกแล้วเนี่ยไม่ใช่แปะแค่นั้นนะและก็เดินถอยหลัง ขึ้นเขาไปเรื่อยๆฟื้บไปเลยอย่างนี้ไงเคน้อยบอก
ฮิ ฮิหอย
น่าทำไหมเอ้ยเอาใบไม้แปะจมูกปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นเขาเลยเป็นไงล่ะ น่าสนุกนะ จากนั้นก็ไปพักตรงที่พิเศษของเรา แล้วลืมทุกสิ่งทุกอย่างให้หมด ไปนั่งพักดูวิวภูเขาเลย เคน้อยก็เลยถามว่า เอ๊ะ เรากำลังตามหาอะไรอยู่นะ
เราจะลังจะหาจะหมดเลย
เรากำลังตามหารอยยิ้มกันอยู่ นี่ไงไม่ต้องตามหาแล้ว เมลโรสยิ้มแล้วเนี่ย เอ้ย ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันแฮะ เมลโรสตอบ แล้วก็ยิ้มอย่างนี้ไง
อะไร
อันนี้เหรอ น้านกฮูกกับเป็นคนแปล ส่วนคนเขียนนะชื่อเอมม่า
อันนี้มันเจ็บ
เรื่องนี้มันสนุกนะ พ่อจ๋าชอบอ่านให้เอวาฟัง ชอบอ่านให้พี่เอวาฟังตอนเด็กอ่ะ แล้วพ่อจ๋าก็เอามาอ่านให้โอเนฟัง สนุกมาก จบแล้ว